สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับมาดามชิตาอีกครั้งนะคะ มาวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆในการที่จะทำให้เราบริหารความรักของเรายังไง ให้ยังเป็นความรักที่ยังใหม่สดใสอยู่เสมอไม่ว่าเราจะอยู่ไกลกันแค่ไหน หลายๆคนอาจจะมองว่าระยะไกลมันอาจจะทำให้ความรักของเราจืดจางลงรักระยะไกลมันทำได้เพียงแค่การสื่อสารผ่านโลกโซเชียลเท่านั้นแต่ถ้าเราจะทำยังไงให้ความรักของเราอ่ะไม่มีเบื่อแล้วก็ไม่ล่มกลางคัน 3 เทคนิคง่ายๆที่มาดามชิตาจะมาแบ่งปัน ให้ทุกคนยังสามารถคงความรักให้ดูสดใสอยู่เสมอและไม่ล่มกลางคันนะคะ เทคนิคการแชทที่1นั่นคือการที่คุณเปลี่ยนจากการแชทที่คุณแชททุกวันทักทายทุกวันเปลี่ยนเป็นข้อความเสียงบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนความใหม่ ให้เรายังดูแบบ มันมีสีสันน่ะ หรือเปลี่ยนเป็นเสียงเพลง เพิ่มจากการแชทขึ้นมาเปลี่ยนแค่สไตล์นิดนึงให้เขารู้ว่าความห่วงใยที่เราส่งไปให้เขาอ่ะมันไม่ได้มีแค่การพิมพ์มันอาจจะมีวิดีโอคอลมันอาจจะมี message ที่เป็นข้อความเสียงหรือแม้กระทั่งเสียงเพลง ยกตัวอย่างเนาะอย่างแฟนมาดามชิตาเองอ่ะ บางวันเขาก็จะส่งเป็นข้อความเสียงบางวันเขาก็จะส่งเป็นแชทมาแล้วบางวันเขาก็จะร้องเพลงให้เราฟังมันเป็นอะไรที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่า มันดีกับตัวเราแล้ว มันทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเราหรือความรู้สึกของเรามันใกล้กัน มันเปลี่ยนสไตล์การแชทของคุณให้มันดูตื่นเต้น ให้มันดูแบบว่า หาช่องทางใหม่ๆอ่ะที่มันตื่นขึ้นมาไม่ต้องทักทายเพียง ไม่ต้องทักทายจากการพิมพ์เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างให้มันรู้สึกว่าความรักมันยังพัฒนาอยู่ตลอดเวลาแล้วให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาเกิดความกระชุ่มกระชวยเกิดความตื่นเต้นหรือเขาที่เรียกว่า สร้างบรรยากาศให้มันดูใหม่อ่ะ พอมันเปลี่ยนจากการแชทอ่ะเป็นเสียงเพลงหรือเป็นการข้อความ message เสียงหรือแม้กระทั่งการที่อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะร้องเพลงให้เราฟังอ่ะมันก็จะทำให้เรารับรู้ได้ว่าเขาก็ยังมีการที่จะแบบ create สิ่งต่างๆให้เรารู้สึกว่าความรักของเราอ่ะยังดูใหม่ยังดูสดใสแล้วก็ยังมีแบบ ยังรักกันอยู่ตลอดเวลาเพราะระยะทางบางทีมันทำให้เราอ่ะ ความรักบางที มันอาจจะมีบ้างที่มันจางหายไปแต่สิ่งที่มันหมั่นเติมนั่นคือการ create หรือการสร้างสิ่งใหม่ๆให้เรายังดูตื่นเต้นอยู่เสมอนั่นเองนะคะแล้วก็เทคนิคที่2ในการที่เราจะรักผ่านโลกออนไลน์หรือผ่านระยะทางไกลๆนั่นก็คือการที่เราอัปเดตชีวิตของเราอะ หรือชีวิตของแต่ละฝ่ายให้กันได้รับรู้อยู่ตลอดเวลาว่าเรายังมีความสุขเรายังรักกันดีและเรายังมีกิจกรรมหรือมี การงานหรือการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาให้อีกฝ่ายหนึ่งเขารับรู้ให้ความรู้สึกมันเหมือนใกล้กันน่ะให้ความรู้สึกเหมือนมันใกล้กันมันจะทำให้เรารู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้ห่างไปไหนนะเขาก็ยังอยู่ใกล้เราอยู่ตลอดเวลา แล้วยิ่งมันมี เคยเป็นป่ะสาวๆเวลาคุณรักหนุ่มทางไกลไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็แล้วแต่แล้วคุณจะให้ความสำคัญประเทศนั้นๆเป็นพิเศษมาดามชิตาเองก็เป็นมาดามชิตาเองก็เป็นคือเราก็จะให้ความสำคัญของประเทศนั้นๆหรือวัฒนธรรมของประเทศนั้นๆน่ะเราจะเข้าไปเรียนรู้วัฒนธรรมเราจะเข้าไปดูในเรื่องอัปเดตของประเทศนั้นๆอยู่ตลอดเวลานี่คือการที่เราบริหารความรักหรือความรู้สึกของเราอ่ะให้ยังดูใหม่ให้ยังดูสดใสอยู่เสมอ แล้วการที่เราอัปเดตชีวิตเราให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้อ่ะมันเป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์เป็นการส่งต่อความรู้สึกให้เราได้รับรู้ เชื่อเหอะ ไม่ว่าเราหรือเขาจะเข้ามาส่องไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Instagram ไม่ว่าจะเป็น TikTok ต่างฝ่ายต่างส่องซึ่งกันและกันแน่นอนสิ่งที่เราหมั่นเติมแล้วยิ่งถ้ามีคอมเมนต์ใต้ล่างนะอุ๊ยมันจะทำให้หัวใจชุ่มชื่นเลยกระชุ่มกระชวยเลยอ่ะมันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงหัวใจและได้เลยนะคะสาวๆอย่าลืมนะคะหมั่นตรวจเช็คแล้วก็หมั่นคอมเมนต์ใต้ล่างแล้วก็หมั่นอัปเดตชีวิตของแต่ละคนให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาได้รับรู้ด้วยมันเป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์มันเป็นการสร้างหรือเชื่อมความรักของเราให้ยังดูใหม่สดใสอยู่เสมอนั่นเองนะคะแล้วก็เทคนิคข้อสุดท้ายในการที่เราจะบริหารความรักของเรา ผ่านระยะทางไกลนั่นคือการใส่ความเชื่อใจ ใส่ความมั่นใจ ต้องใส่ให้เต็มที่นะต้องใส่ความเชื่อใจให้กับเขาข้อนี้สำคัญมากเลยนะการที่เรา จะ รักระยะไกลผ่านโลกออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าวันนี้เรามีความเชื่อใจให้กันและกันเราไม่ต้องมานั่งระแวงกันและกันมันจะทำให้ความรักของคุณยืดยาวและสดชื่นยังดูใหม่แบบไม่มีเบื่อและไม่ล่มกลางคันด้วย สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีในการที่คุณใส่ความมั่นใจให้กับเขาใส่ความเชื่อใจให้กับเขา ข้อห้ามข้อหนึ่งเลยนะที่คุณต้องมีคือห้ามพูดประชดประชันผ่านโลกออนไลน์โดยเด็ดขาด สิ่งที่คุณต้องมีคือถ้าคุณไม่เข้าใจหรือถ้าคุณไม่ไว้ใจคุณถามแล้วก็เคลียร์ เพราะฉะนั้นอย่างที่มาดามชิตาบอก ข้อนี้สำคัญมาก ในการที่คุณจะบริหารความรักของคุณคุณจะต้องใส่ความมั่นใจใส่ความเชื่อใจให้กับเขาแบบ 100% แล้วความรักของคุณจะไม่มีเบื่อแล้วจะไม่ล่มกลางคันฝากไว้ค่ะสาวๆในการที่คุณจะรักทางไกลหรือระยะใกล้ก็แล้วแต่ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องมีเลยนะ คือความเชื่อใจ แล้วนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับตัวคุณเองมากที่สุด ฝากไว้ค่ะสาวๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ